จิตเตสังกิลิเถทุคติปฏิกังขาแปลว่า เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติเป็นอันต้องหวังได้ เมื่อใจเราเศร้าหมองไม่ผ่องแผ้วคงไม่แคล้วความทุกข์สิ้นสุขี ทุคติหวังได้วายชีวีไปสู่ที่ทุกข์แท้เป็นแน่นอน ถึงอยู่ในโลกนี้ก็มีผลระทมทนทุกข์ให้หรือไถ่ถอน จะร้อนอกร้อนใจดั่งไฟฟอนครั้นม้วยมอนทุกมีทวีคูณ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ คุณวิไลเล่าให้ฟัง บอกว่า ผู้หญิงเวลาแพ้ท้องเนี่ย จะอยากกินอะไรแปลกๆแล้วก็อยากมากด้วย นะ สำหรับเธอก็คือมีอยู่คืนหนึ่งมืดค่ำดึกดื่นแล้ว แกยังอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เขาขายในงานลอยกระทงของหมู่บ้าน ไกลจากบ้านแกไปตั้งเกือบสิบกิโลทีเดียวคนก็แน่นเต็มไปหมด อากาศสมัยที่ วิไลเนี่ยยังเป็นสาวหนาวเหน็บจริงๆรถยนต์ก็ไม่มีจะขับกันหรอกในสมัยนั้นต้องนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ฝ่าความหนาวไปในงานลอยกระทง ไปหาก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินจนได้ สามีก็ยังบ่นอะไรอ่ะ กินแค่นี้เองเหรอทำไมไม่กินให้หมดอะเห็นอยากกินนักอะ แกกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อยากกินนักหนาจนต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ฝ่าความหนาวไปไม่หมดชาม กินได้แค่นั้นแหละไม่อยากกินแล้วกลับบ้านเถอะ นะ จะให้ฝืนยังไงก็ฝืนไม่ได้ มันเหมือนกับได้กินสมใจอยากแล้ว คนอื่นๆในกลุ่มของแกก็เคยแพ้ท้องกันมาแล้วทุกคนทราบดีถึงความอยากกินของคนแพ้ท้องเนี่ยว่าเป็นยังไง แต่ว่าในกลุ่มของแกนี่ไม่เคยมีใครอยากจะกินอาหารที่ทำจากเนื้อลิงเลย ผลกรรมของคนที่อยากจะกินเนื้อลิงเนี่ยคงจะเป็นกรรมหนักหนาทีเดียวนะ คุณวิไลเล่าถึงคนที่แพ้ท้องที่เธอรู้จักคนนั้น ชื่อนางจวงอ่า เธอบอกว่าที่เธออยากกินลิงก็เพราะว่าที่บ้านเธอเลี้ยงลูกลิงกำพร้าเอาไว้ตัวหนึ่ง พ่อแม่ของลิงตัวนั้นถูกยิงตายไปแล้วมีคนเขาให้มาเลี้ยงตั้งแต่ตัวมันเล็กๆเลี้ยงไว้ได้ไม่นานเขาก็ท้อง อยากจะกินของหลายอย่าง ผลสุดท้ายก็อยากจะกินลิงตัวที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนั่นแหละ เพื่อนก็ถามว่าเอาแล้วกินเข้าไปได้ยังไงล่ะเลี้ยงไว้เองแท้ๆ เขาไม่รักมันเหรอ อ่า วิไลก็บอกว่าตอนแรกๆที่เขาเลี้ยงเขาก็รักกันแหละ แต่เขามองไปมองมา อ่ามันมาคลุกคลีอยู่กับเขาทุกวัน เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เกิดอยากจะกินมัน อ้าวแล้วสามีเธอคนใกล้ชิดญาติพี่น้องทำให้เธอกินเหรอ ไม่ใช่หรอกเธอทำของเธอเองเลยล่ะอุ้ย ทำไมกล้าขนาดนั้นน่ะ ไม่มีใครที่บ้านเธออยากให้เธอกินลิงหรอกแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นสามีเธอเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง มีแต่คนท้วงติงเมื่อเธอว่าอยากจะกินแกงลิงเพราะใครๆก็รักลิงตัวนั้นกันทุกคนมันเหมือนเด็กเกาะอยู่กับตัวคนเธอก็เตือนว่าลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่คล้ายคนรู้ประสาแบบคนฆ่ามันไม่ได้เด็ดขาด คนท้องเนี่ยเขาห้ามฆ่าสัตว์ห้ามคิดในสิ่งที่ไม่ดีแม้แต่คิดก็บาปแล้วต้องคิดและทำในสิ่งที่ดีลูกออกมาจะได้เป็นคนมีจิตใจดี สามีของแม่จวงเนี่ยนะ เอ่อ เขาเป็นคนรักภรรยามาก เขาเล่าให้หนูฟังว่าทีแรกภรรยาเขาก็อยากจะกินแกงเป็ดแกงไก่แกงนก แม้แต่แกงหนูนาก็อยากกินสามีเขาก็ไปซื้อหามาให้เพราะสามีเขารู้ดีว่าคนแพ้ท้องน่ะ อยากกินอะไรแล้วต้องได้กินถ้าไม่ได้กินก็จะอยากกินอยู่อย่างนั้นแหละอ่า สามีเนี่ยรักตามใจ คนในครอบครัวก็ดูแลเขาดีทุกคน ฐานะของสามีก็ดีด้วยนะ เรียกว่าสุขสบายทั้งชาติเลยแต่กรรมเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครหรอก เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นไม่มีใครอยู่บ้านทุกคนไปโรงพยาบาลเพราะว่าแม่ของสามีเขาไม่สบาย ต้องเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เขาเป็นคนท้องไม่มีใครให้ไปโรงพยาบาลด้วย เขาก็นั่งมองลิงที่เล่นอยู่ใกล้ๆอ่า เกิดมองไปมองมารู้สึกอยากกินแกงลิงมากจนทนไม่ไหวเขาก็เลยเอามันไปทุบหัว ตายแล้วทุบเองเลยเหรอโอ้โหเหี้ยมโหดขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ความอยากกินนี่มันชนะความรู้สึกบาปไปแล้วเหรอ เออ นางจวงเขาเล่าว่าตอนที่ ทุบหัวลิงไปครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่ตาย เพราะว่าเธอเองไม่เคยฆ่าสัตว์ เธอก็ทุบแบบแหยงๆลิงมันร้องดิ้นแล้วมันก็มองหน้าเธออย่างเจ็บปวดเธอก็เลยทุบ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 จนมันขาดใจตายแล้วหยุดดิ้น โอ้โหมันไม่น่ากินเข้าไปลงนะ ลิงทั้งร้องทั้งดิ้นขนาดนั้นน่ะเลือดคงจะไหลด้วยละ เป็นถึงขนาดนั้นแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยังอยากกินแกงลิงอยู่ตามเดิม เธอเกรงว่าคนในบ้านจะกลับมาเห็นเข้าก็เลยรีบเอาลิงที่ตายแล้วตัวนั้นไปทำโดยชำแหละเนื้อ ตัดนิ้วมือนิ้วเท้าออกเหี้ยนแล้วก็หั่นเนื้อแกง เธอเล่าว่าในขณะที่แกงเนื้อลิงนั้นมันมีความหอม อ่า หอมจนน้ำลายสอตลอดเวลาที่แกงยังไม่สุก พอแกงเนื้อลิงสุกแกก็กินซะเกือบครึ่งทั้งๆที่แต่ก่อนนี้เธอกินอะไรไม่ได้มากนัก คงจะเป็นเพราะว่าเธออยากจะกินแกงเนื้อลิงมานานไม่มีใครหาให้กินได้ และเธอก็มองลูกลิงในบ้านมานานแล้วด้วยความอยากจะกิน โดยที่คนในบ้านไม่มีใครคิดเมื่อได้กินสมใจเธอก็เลยกินได้มาก เมื่อคนอื่นๆและสามีของนางจวง กลับมาเห็นว่า ภรรยาเขาฆ่าลิงที่เลี้ยงไว้เพราะความอยากกิน สามีก็ตกใจมากทุกคนในบ้านตกใจกันทั้งหมดไม่มีใครคาดว่าเธอจะทำได้ โดยเฉพาะสามีนี่กังวลใจอย่างที่สุดว่าลูกที่จะคลอดออกมาจะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวของผู้หญิงคนนั้นเองเมื่อความอยากกินหายไปแล้วก็มีความเสียใจอย่างมากเหมือนกัน นะแล้วผลกรรมที่ปรากฏออกมาก็คือ พอเธอคลอดลูกออกมาลูกของเธอนิ้วมือกุดนิ้วเท้ากุด กุดหมดทุกนิ้วเลย เป็นเด็กสมบูรณ์ทุกอย่างแต่พิการเรื่องนิ้วมือนิ้วเท้าเป็นเด็กผู้ชาย ทุกคนก็เห็นว่ามันเป็นกรรมจริงๆกรรมหนักอย่างที่ว่า คนพิการนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วจะไปทำอะไรได้ ทุกคนในบ้านของนางจวงต่างก็แน่ใจว่าหลานของตนที่เกิดมาพิการนั้นได้รับกรรมที่แม่ของเขาทำกับลิงแน่นอน คุณวิไลเล่าต่อถึงอนาคตของเด็กผู้ชายคนนั้นซึ่งในปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เธอรู้จักดีเมื่อแรกเกิดมาทุกคนในบ้านก็เศร้าเสียใจมากเพราะว่าเป็นลูกคนแรกเป็นหลานคนโตของพ่อแม่ สามี เมื่อเริ่มเติบโตไปเรียนหนังสือได้แล้ว ที่โรงเรียนเพื่อนๆต่างก็ล้อเลียนการเดินที่ผิดปกติเนื่องมาจากความพิการของเขาทุกวัน เด็กๆแต่ละคนจะเรียกเด็กชายคนนั้นว่าไอ้กุด จะเล่นอะไรกับใครก็ไม่มีใครให้เล่นด้วยเพราะว่าเขาทำอะไรได้ไม่เคยดี เด็กผู้ชายคนนั้นซึ่งปัจจุบันเป็นหนุ่มใหญ่ไม่เคยมีความสุขเมื่อไปโรงเรียนแม่ผู้สร้างบาปไว้ให้เขาก็เป็นทุกข์ไปกับลูกด้วย เธอเล่าว่าต้องคอยปลอบใจลูกทุกวันไปโรงเรียนเถอะลูกเพื่อนๆเขาก็แค่ล้อเล่นเท่านั้นน่ะ อ่าแล้วคนที่เขาล้อเราก็เพราะเขารักเราอะนะ เขาถึงได้มาล้อเราเล่นเราด้วย ถึงอย่างไรแกก็ถูกล้ออยู่เหมือนเดิมตอนหลังๆครูเขารู้เรื่อง ก็เลยมาช่วยพูดห้ามไม่ให้ใครล้อแต่กว่าครูจะช่วยเหลือได้แกก็รับความทุกข์มาเป็นปี เออน่าสงสารนะ ไม่ใช่กรรมที่ทำตัวเองสักหน่อย แม่ทำกรรมแล้วทำไมมาลงกับลูกได้ฉันเพิ่งเคยจะได้ยินเนี่ย แต่จะว่าไปแล้วคนเป็นแม่ก็รับกรรมไปพร้อมกับลูกนั่นแหละ เพราะเมื่อลูกมีความทุกข์แม่ก็มีความทุกข์ไปด้วยเป็นความทุกข์ทางด้านจิตใจ ไหนจะเห็นลูกพิการไหนจะได้ฟังลูกเล่าถึงการถูกล้อเลียนทุกวัน คนเป็นแม่ก็รับกรรมทางใจแล้ว แม้ว่าปัจจุบันนี้อายุมากแล้วจิตใจก็ยังเป็นทุกข์อยู่เมื่อนึกถึงผลกรรมที่ตัวเองได้ทำมาครับ นายวิโรจน์เนี่ยเดินทางเข้าเมืองหลวงเพื่อจะเสี่ยงโชค เช่นเดียวกันหนุ่มอีสานอำเภอเดียวกัน เนื่องจากแผ่นดินถิ่นเกิดของเขาในห้วงเวลานั้นมันแห้งแล้งกันดารมาก ระยะแรกเขาก็ประกอบอาชีพช่างไม้รับจ้างใครจ้างให้ทำอะไร ถ้าทำได้ก็จะทำทันทีไม่ค่อยจะเกี่ยงราคาเหมือนช่างอื่นๆการกินการอยู่ก็เลยไม่ขัดสนจนยากสุขสบายพอควรแก่อัตภาพ สองปีต่อมามีคนว่าจ้างไปต่อเติมครัว หลังบ้านช่างเสริมสวยชื่ออรไทย สาวใหญ่วัยสามสิบเศษหน้าตาพอดูได้ยังโสด ความใกล้ชิดบวกกับรสนิยมตรงกันเมื่อซ่อมสร้างครัวแล้วเสร็จก็ปรากฏว่า ตกล่องปล่องชิ้นได้เสียกับอรไทยไม่ต้องย้ายไปไหนอีก ครั้นอยู่กินกันไม่นานวิโรจน์ก็จัดผู้ใหญ่มาสู่ขอแต่งงานอย่างถูกต้องตามประเพณี แต่งงานได้ไม่ถึงปีเมียติดต่อขายที่ดินย่านหลักสี่สามสิบไร่ได้เปอร์เซ็นต์ค่านายหน้าหลายแสนบาทพศนั้นที่ดินราคาไม่แพงหูฉี่อย่างปัจจุบัน สองผัวเมียก็เลยมองหาช่องทางใช้เงินต่อเงินเพื่อสร้างฐานะให้มั่นคงยิ่งขึ้น ด้วยอาชีพช่างเสริมสวยนี่มีคู่แข่งเยอะ ทำเลเดิมเคยเป็นทำเลทอง มีลูกค้ามากหน้าหลายตา ไม่นานคนจบจากโรงเรียนเสริมสวยก็แห่มาเปิดร้านแข่งขันบนถนนสายเดียวกันเป็นสิบสิบแห่ง แข่งลดแลกแจกแถมตัดราคากัน พักเดียวไอ้ที่ว่างานชุกก็กลายเป็นงานน้อยแต่ละวันมีลูกค้าไม่กี่คนในที่สุดวิโรจน์ ก็สนใจกับงานตัดเย็บรองเท้าส่งนอก เพราะว่าคู่แข่งน้อยแล้วก็ประจวบเหมาะว่ารู้จักสนิทกับช่างรองเท้าฝีมือดีมาจากอีสานเหมือนกัน หารือแล้วเมียก็เห็นดีด้วยก็เลยเอาเงินค่านายหน้าบวกกับเงินออมตัวเอง ไปลงทุนเช่าตึกแถวด้านฝั่งธน ทำเป็นโรงงานตัดเย็บรองเท้าในฐานะผู้ผลิตเมื่อแล้วเสร็จก็ส่งให้บริษัทใหญ่ที่ทำกิจการส่งรองเท้าออกนอกรับเงินกับบริษัทไม่ต้องไปวุ่นกับฝรั่ง ชั่วโมงแรกๆกิจการโรงงานตัดรองเท้าก็เจริญรุ่งเรืองดีมีคนงานในสังกัด เกือบสองร้อยคน เงินทองไหลมาเทมาเก็บฝากธนาคารได้หลายล้านบาท ยุคนั้นใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะได้เงินกองสลากห้าแสนบาท เพราะฉะนั้นเงินสด สามสี่ ล้านในบัญชีธนาคารก็ต้องนับว่าชีวิตครอบครัวเป็นปึกแผ่นแน่นหนาแล้ว เมียสุขกายสบายใจไม่ต้องทำอาชีพช่างเสริมสวยเลี้ยงดูลูกๆสามคนอย่างเดียว พอต่อมาก็ย้ายไปอยู่บ้านจัดสรรย่านเมืองนนท์เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นบนพื้นที่ ห้าสิบตารางวาราคาเพียงห้าแสนแต่หลังใหญ่เบ้อเร่อเหมือนกับบ้านราคาห้าหกล้านสมัยนี้ ชีวิตกำลังไปได้สวยอยู่แล้วทีเดียวปรากฏว่ามีโรงงานแห่งใหม่จัดส่งรองเท้าให้บริษัทนายทุนในราคาถูกกว่าของวิโรจน์ จะฮึดสู้ดั้มราคาแข่งขันกับโรงงานแห่งใหม่ ทางโรงงานของเขาเองก็ดันเกิดปัญหาแก้ไม่ตกก็คือพรรคพวกที่รักๆชอบๆกัน เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในโรงงาน เรียกร้องค่าตัวเพิ่มรวมทั้งเรียกร้องให้คนงานในสังกัดด้วย ขึ้นค่าแรงให้แล้วเผลอประเดี๋ยวเดียวก็เรียกร้องไอ้โน่นไอ้นี่อีก เมื่อไม่ได้อย่างใจก็ยกโขยงย้ายไปสังกัดอยู่โรงงานอื่น วิโรจน์ก็ตุนวัตถุดิบไว้เป็นจำนวนมากแต่ไม่มีช่างเก่งๆช่วยตัดรองเท้าส่งบริษัทใหญ่ก็ถูกปรับเป็นเงินก้อนเคือง ลงท้ายต้องล้มเลิกกิจการเพราะขาดทุนย่อยยับ ยังดีที่มีเงินออมในธนาคารเหลืออยู่พอมีทางออกให้ชีวิตได้ไม่อับจน วันหนึ่งมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชวนไปลงทุนทำฟาร์มเลี้ยงกุ้ง ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ไปดูทำเลแล้วชอบใจว่าที่ดินราคาไม่แพงแถมอยู่ใกล้ทะเลติดต่อร้านรับซื้อที่กรุงเทพแล้วสามารถขนส่งกุ้งทางเรือได้สะดวก แต่เหมือนเวรกรรมซ้ำซัด ฟาร์มกุ้งที่ว่ากำลังรุ่งรุ่งใครทำใครรวย เกิดวิกฤตการณ์หลายอย่างเล่นเอาฟาร์มกุ้งเจ๊งไปตามๆกัน ต้องปล่อยร้างก่อนที่จะสิ้นเนื้อประดาตัว สำหรับสองเกลอต่างก็เซซังไปคนละทิศคนละทางตามยถากรรมวิโรจน์กลับบ้านที่เมืองนนท์อย่างผู้แพ้ชีวิต ปรากฏว่าชีวิตยิ่งถูกซ้ำเติมเมื่อเมียรักที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายปีดีดักจู่ๆก็นอกใจผัว ขอแยกทางกันเนื่องจากเมียทำศัลยกรรมจนสวยวันสวยคืน กระทั่งมีคนรวยวัยห้าสิบมาติดพัน นางอรไทยใคร่ครวญแล้วก็ยอมตกลงปลงใจเพราะว่าคนอย่างวิโรจน์นี่ฝากผีฝากไข้ไม่ได้ทำกิจการอะไรก็เจ๊งอยู่เรื่อย ผลจากเมียทรยศทำเอาวิโรจน์ส่วนเซเหมือนคนไม่มีจุดยืน มองทางไหนก็พบแต่ทางตันไอ้ครั้นจะย้อนกลับไปเป็นช่างไม้รับจ้าง ร่างกายก็ไม่แข็งแรงบึกบึนเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าช่วงร่ำรวยมีเงินมีทองเขากินเหล้าจัด ร่างอ้วนๆของเขาไม่ใช่อ้วนแข็งแรง มันอ้วนแบบฉุเหล้าซะมากกว่า หลายหนที่ตั้งใจจะกลับมาตุภูมิบ้านเกิดที่อีสานคิดแล้วก็อดสูตัวเอง แล้วก็อับอายญาติสนิทมิตรสหายเขาจะดูหมิ่นเอาได้ว่าเป็นชายแท้ๆไม่สู้ชีวิต บากหน้ากลับมาพึ่งคนแก่คนเฒ่าทางบ้าน ท่ามกลางความมึนงงทำอะไรไม่ถูกเขาเช่าห้องเล็กๆอยู่พอซุกตัวนอน หลังจากยกบ้านจัดสรรทั้งหลังใหญ่ให้เป็นสมบัติมรดกแก่ลูก ลูกก็ยังเล็กก็ต้องให้เมียรับไปก่อน ตกลงเขาก็เหลือแต่ตัวกับเงินในบัญชีธนาคารไม่กี่หมื่น มีหนำซ้ำยังโง่เขลาขยันดื่มเหล้าประชดชีวิต ดื่มจนเมาได้ที่ก็เที่ยวเร่ไปตามแหล่งอบายมุขเท่ากับถลุงเงินที่มีน้อยให้หมดไปอย่างรวดเร็ว โดยคิดโง่ๆว่าเงินจวนจะหมดเมื่อไหร่จะดื่มเหล้าผสมยาฆ่าแมลงให้มันตายไปเสีย พอกันทีกับชีวิตแพ้แตกอย่างเขา วันหนึ่งเหมือนกับฟ้ามาโปรดจำได้แม่นว่าเป็นตอนเช้าตรู่ฟ้ายังไม่ทันสว่าง วิโรจน์ส่างเมาเดินออกจากห้องเช่าจะไปหาอาหารรองท้อง เผอิญออกมาเช้าเกินการเวลาเพิ่งตีห้ายังไม่มีร้านค้าที่ไหนเปิดขายของ ก็เลยนั่งอยู่ริมฟุตบาทมองรถราวิ่งผ่านไปมาอย่างไม่มีจุดหมาย นั่งเพลินๆก็มีผู้หญิงกวาดถนนกำลังกวาดเศษกิ่งใบไม้แห้งมาทางเขา ก็เคยเห็นหลายหนแต่ว่าไม่รู้จักก็เลยไม่ทักทายกัน แต่ว่าเช้าตรู่วันนั้นน่ะผู้หญิงร่างท้วมคนนั้นคงจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเจอหน้าเขาก็ทักถามชวนพูดชวนคุย คนจนตรอกกำลังต้องการที่พักใจอย่างเขาก็รีบระบายความกลุ้มให้หล่อนฟัง คิดเพียงว่าถ้าได้ระบายอะไรที่มันอัดอั้นในอกไปเสียบ้างก็คงจะสบายใจขึ้น ระหว่างนั้นหญิงกวาดขยะพลางก็เดินไปพลางเพราะว่าต้องการ ให้ทางเท้าสะอาดตลอดสายวิโรจน์ก็เดินคุยตามไปด้วย เรื่องที่คุยเป็นเรื่องชีวิตล้มเหลวไม่มีเรื่องชู้สาวมาเกี่ยวข้องเพราะว่า ผู้หญิงก็ไม่สวยผู้ชายก็ไม่หล่อละอายุเกินสี่สิบแล้วทั้งคู่ เผอิญต่อไปว่าทั้งสองเจอมรสุมชีวิตคล้ายคลึงกันวิโรจน์นะเมียทิ้งผู้หญิงกวาดถนนผัวทิ้ง แถมความรู้อะไรก็ไม่มีแต่สู้ชีวิตด้วยการรับจ้างเทศบาลกวาดถนนพอมีรายได้เลี้ยงตัวเอง หล่อนก็ชวนวิโรจน์มาทำงานกวาดถนนด้วยกันจะได้หายเหงาคุยไปคุยมา ก็รู้ว่าห้องเช่าเช่าห้องอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ก็เลยตกลง รับปากรับคำจะทำอย่างที่หล่อนชี้แนะ คุยถูกคอทำงานกวาดถนนด้วยกันไม่นาน วิโรจน์กับหญิงร่างท้วมก็ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันฉันผัวเมีย มีอะไรก็หันหน้าเข้าปรับทุกข์เห็นอกเห็นใจไม่ต่างอะไรกับเป็นพยาบาลใจให้กันและกัน ลงท้ายวิโรจน์ก็เริ่มมีกำลังใจที่จะอยู่ดูโลกต่อไปอีกไม่ท้อแท้สิ้นหวังอย่างแต่ก่อน ฝ่ายหญิงในชื่อนางกลอยเป็นคนธรรมะธรรมโมชอบทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมตามกาลอันควร เมื่อใช้ชีวิตร่วมกันก็เลยดึงผัวเข้าวัดด้วย หลวงพ่อที่อยู่กุฏิท้ายวัดเป็นพระมาจากภาคอีสาน คุยภาษาพื้นฐานกันแล้วสบอัธยาศัยในตัวกันก็ยิ่งคุยเรื่องธรรมะ ก็ยิ่งเกิดความเคารพเลื่อมใสในภูมิจิตภูมิธรรมกว่าเดิม ก็ตัดสินใจเล่าความล้มเหลวในชีวิตให้ท่านฟัง เล่าจบก็นมัสการเรียนถามท่านว่า หลวงพ่อครับมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรครับหลวงพ่อชีวิตผมถึงได้ล้มลุกคลุกคลานอยู่เรื่อยทั้งทั้งที่เกิดมาผมก็อยู่ในศีลในธรรม ถึงจะเข้าวัดไม่บ่อยแต่ก็ถือศีลห้าครบถ้วนนะครับ ไหนเขาพูดกันว่าคนมีศีลนะพระคุ้มครองไงล่ะครับทำทำไมพระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหันหลังให้ผมอย่างนี้ครับ หลวงพ่อชาวอีสานไม่พูดมากความ จับวิโรจน์นั่งฝึกสมาธิทำจิตให้สงบกำชับให้ทำอย่างที่สั่งสอน ทั้งต่อหน้าและลับหลังท่านไม่นานจะรู้เองแล้วว่าเวรกรรมอะไรที่ทำให้ชีวิตล้มแล้วล้มอีก ชั่วโมงนั้นวิโรจน์อย่าขาดจากเหล้าเพราะว่าเมียท้วมเกลี้ยกล่อมการฝึกทำสมาธิให้จิตสงบ ก็เลยไม่มีอุปสรรคมากีดขวางแผลใจก็หายดี เพราะว่าเมียช่วยเป็นพยาบาลใจ ไม่กี่เดือนการฝึกจิตก็รุดหน้าทำให้จิตสงบได้ครั้งนานๆค่ำวันหนึ่งไปกราบเรียนให้หลวงพ่อทราบว่าคนตัวเองทำสมาธิก้าวหน้าถึงขีดขั้นไหนแล้ว หลวงพ่อก็บอกเออใช้ได้เองมีพลังจิตพอสมควรคืนนี้นอนเสียที่ระเบียงกุฏิจะเกิดความรู้ความเห็นแปลกๆอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน ทำสมาธิแล้วนอนที่ระเบียงก็อย่างที่ท่านแนะให้หลับสนิทคืนนั้นเขาฝันถึงเรื่องราวในอดีต สมัยเป็นเด็กรุ่นกระทงอยู่บ้านชนบทภาคอีสานอันเป็นเรื่องที่เขาลืมไปนานแล้ว เหมือนกับเคยใช้ดินสอวาดภาพลงบนกระดาษวาดเสร็จก็เอายางลบมาลบจนภาพเลือนหายไปไม่เหลือซาก อ่าเหตุการณ์สมัยนั้นก็เลือนหายไปจากสมองแบบนั้นน่ะ แต่ว่าคืนนี้ที่ไอ้ที่ว่าเลือนหายไปย้อนคืนสู่ความทรงจำผ่านภาพนิมิตในฝันเขาก็รู้เห็นมันอย่างแจ่มชัดเหมือนกับย้อนเวลาหาอดีตไปอยู่สมัยยังเป็นเด็ก ต้นตระกูลอีสานบ้านเกิดเป็นเกษตรกรตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดมาถึงรุ่นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาก็ยังเป็นเกษตรกรไม่เปลี่ยนแปลง ว่างจากทำไร่ไถนาพ่อแม่ของเขาก็ปลูกพืชผักผลไม้ เอาไว้สู่กินกันในครัวเรือน วิโรจน์ในวัยเด็กอายุขวบเศษว่างจากงานอื่นๆจะรับหน้าที่ดูแลรดน้ำที่แปลงผักซึ่งอยู่ไม่ห่างราวป่าเท่าไหร่นัก วันหนึ่งฝูงลิงป่าไม่รู้มาจากไหนมาถึงมันรื้อหมดไม่ว่าจะเป็นไร่ถั่วฝักยาวไร่ผักต่างๆมันคงจะหิวเห็นอะไรก็คว้าใส่ปากเคี้ยวกินไม่เลือก เขาก็โกรธพวกมันมากก็เลยหาวิธีแก้เผ็ดพวกมันให้สมแค้น ด้วยการใช้ร่างแหแขวนไว้กับต้นไม้ที่ราวป่า อ้าปากแหให้เปิดกว้างไว้พอไอ้พวกลิงมายืนแหงนหน้ามองดูแหก็ปล่อยร่างแหลงมาคลุม ตัวที่ฉลาดแล้วก็ระแวงภัยจะเผ่นหนีทันแต่ไอ้ที่เซ่อซ่านี่จะติดอยู่ในโพรงแห ลิงยิ่งติดร่างแหก็ยิ่งดึงมันยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่ง แหจะพันแข้งพันขาจนแทบขยับไม่ได้ วิโรจน์ก็ค่อยๆเอาลิงออกมาทีละตัว ก่อนจะเอาออกนี่วิโรจน์นำลูกมะพร้าวทั้งเปลือกมาเฉาะพอเป็นรูเล็กๆเท่ากับข้อมือลิง เมื่อลิงเห็นมะพร้าวรู้ว่ามะพร้าวเป็นของกินได้มันก็จะเอามือล้วงรูมะพร้าวเพื่อควานเนื้อมะพร้าวมากิน แล้วตามธรรมชาติของลิงพอจับอะไรได้จะกำไว้แน่นมือแบก็เลยหุบกลายเป็นกำปั้นซึ่งใหญ่กว่าตอนห่อมือล้วงรูเข้าไป ทำยังไงก็เอามือออกจากลูกมะพร้าวไม่สำเร็จ ระหว่างที่มันวุ่นวายใจกับมือตัวเอง วิโรจน์ก็เอาเชือกทำเป็นบ่วงผูกคอมันบ้างผูกเอวมันบ้าง มันโมโหจะแว้งกัดวิโรจน์ก็ยัดกิ่งไม้ให้มันกัดสันดานลิงเวลาโมโหกัดอะไรจะกัดติดไม่ยอมปล่อยวิโรจน์ก็ฉวยโอกาสที่มันสารวนกับลูกมะพร้าวและกิ่งไม้เอามันไปผูกติดไว้กับต้นไม้ที่ราวป่า ทยอยทำอย่างนี้ทีละตัวทีละตัวจนผูกลิงไว้กับต้นไม้ได้เป็นสิบตัว พรรคพวกของมันเห็นมีภัยร้ายแรงเกิดขึ้นก็รู้ด้วยว่ามนุษย์มีความฉลาดกว่าพวกมันหลายสิบเท่าก็เลยชวนกันหนีเข้าป่าไปหากินแถบถิ่นอื่น ส่วนไอ้พวกที่ถูกมัดติดต้นไม้วิโรจน์ก็ทรมานด้วยการปล่อยให้มันอดข้าวอดน้ำจนเป็นลมตายไปเองทีละตัวสองตัวกระทั่งไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว ส่วนวิโรจน์นี่ถือว่าทำไปเพื่อปกป้องแปลงผักไม่ผิดไม่บาปอะไรทั้งสิ้นเหมือนทหารฆ่าศัตรู ย่อมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแถมมีความดีความชอบที่ได้ฆ่าฝ่ายตรงข้ามเจ้านายพอใจมีรางวัลอย่างงามให้ ด้วยอานิสงส์ความชั่วที่เคยทรมานลิงเป็นสิบสิบตัวให้อดตาย ผลกรรมความชั่วก็เลยตามสนองทำอะไรก็มักจะได้ผลดีตอนแรกๆแต่ว่าล้มเหลวย่อยยับในตอนหลังกระทั่งเหลือเงินก้อนสุดท้าย สองสามหมื่นบาท เวรกรรมยังตามมาบดบังดวงปัญญาเป็นเหตุให้วิโรจน์เห็นผิดเป็นชอบกินเหล้าเผากลุ้มประชดชีวิต รวมเวลาความวิบัติที่เกิดกับเขานานถึงสิบปีเศษ ประมาณว่าชีวิตลิงที่ตายอย่างทรมาน แสนสาหัสหนึ่งตัวเนี่ยต้องแลกด้วยความวิบัติในชีวิตของเขาหนึ่งปีเต็มๆชดใช้หนี้กรรมจนเบาบางลงแล้วถึงได้พบเจอนางกลอย ต่อมานางกลอยก็เป็นสะพานบุญเกื้อหนุนให้ผัวได้รู้จักหลวงพ่อที่มีภูมิจิตภูมิธรรมสูง มีโอกาสได้ฝึกหัดทำสมาธิกับท่านจนกระทั่งเกิดมีพลังจิตขึ้นในตัวเอง ถึงจะเป็นพลังเล็กๆระดับปลายแถว แต่ขึ้นชื่อว่าพลังจิตย่อมมีอำนาจเป็นมหัศจรรย์ใครจะดูหมิ่นว่ามีปริมาณน้อยไม่ได้ เพราะแม้แต่พลังจิตน้อยนิดของวิโรจน์พลังนั้นยังบันดาลดลให้ระลึกรู้ถึงความผิดบาปแต่หนหลังสมัยเขายังเด็กอยู่ คือทั้งนึกได้แล้วก็รู้ได้ว่าที่เคยทำลงไปมันบาปมากน้อยแค่ไหน และเวรกรรมที่ตามสนองจะสิ้นสุดยุติลงได้เมื่อไหร่ ยกเว้นหนี้กรรมที่ทำไว้กับลิง วิโรจน์แทบไม่เคยก่อกรรมทำชั่วอื่นใดยกเว้นแต่หนี้กรรมที่เคยทำไว้กับลิงนี่วิโรจน์นี่ไม่เคยก่อกรรมทำชั่วอย่างอื่นเลย อนาคตข้างหน้าถึงไม่ร่ำรวยแต่รับรองว่าไม่เดือดเนื้อร้อนใจเช่นที่ผ่านผ่านมาเป็นอันขาด รุ่งขึ้นหลวงพ่อตื่นเช้าไปบิณฑบาตแต่เหมือนท่านรู้ว่าวิโรจน์เกิดนิมิตมหัศจรรย์อย่างไร ท่านก็กล่าวสั้นๆว่าที่นึกรู้และก็เห็นภาพย้อนอดีตเมื่อคืนเป็นเรื่องจริงอย่าเข้าใจว่าเป็นฝันทั่วไปอย่างที่เอ็งรู้เห็นและเขาเรียกว่านิมิต มีความพิเศษมหัศจรรย์เหนือความฝันธรรมดาเป็นหมื่นเป็นพันเท่า นับจากคืนนั้นเป็นต้นมาเขาก็หารือกับเมียจนลงความเห็นร่วมกันว่าต้องเก็บเงินสักก้อนเล็กๆเพื่อจะลงทุนทำเพิงขายส้มตำไก่ย่าง เมียชาวอีสานพอมีฝีมือทำส้มตำซุปเปอร์หน่อไม้ วิโรจน์ก็ย่างไก่เก่งทำลาบเนื้อย่างน้ำตกนี่เก่ง สองคนผัวเมียก็ตามล่าหาความฝันสุดกำลัง ไม่กี่ปีต่อมาก็ลืมตาอ้าปากได้พอมีเงินไปซื้อทาวน์เฮาส์ มือสองย่านชานเมืองอยู่อาศัย ชีวิตความเป็นอยู่ก็สุขสบายขึ้นกว่าตอนเป็นคนกวาดถนนมากครับ